9 ดาราผันตัวเป็นผู้ประกาศข่าวและพิธีกรข่าวสุดปัง เล่นละครก็ได้อ่านข่าวก็เก่ง จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ 1. นักแสดงหนุ่มคุณเอส กันตพงศ์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่ได้ผันตัวเองนั้นมารับบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรข่าวแบบสดๆร้อนๆเต็มตัวครั้งแรกที่ช่อง 7 HD นั่นเองล่ะครับ 2. พิธีกรฝีปากกล้าอย่างคุณหนุ่ม กรรชัย เข้าวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงดาวรุ่งหน้าหล่อ ก่อนที่เขาจะผันตัวเองนั้นมาเป็นพิธีกรรายงานข่าวบันเทิง และที่ฮอตสุดๆเลยนั้นก็คือรายการข่าวโหนกระแส เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้อย่างแน่นอน 3. นักแสดงและพิธีกรสาวคุณแพท ณปภา หากย้อนกลับไปสาวแพทเธอคือนางเอกแถวหน้าที่เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยฐานะนักแสดง แต่หลังจากที่อิ่มตัวจากการเป็นนักแสดง เธอก็ได้มีโอกาสผันตัวเองมาเป็นพิธีกรรายงานข่าวบันเทิง จนทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะพิธีกรสาวสายเฮฮานั่นเอง 4. นักแสดงสาวคุณนุ่นชุติมา หากพูดถึงประสบการณ์ในวงการข่าวสาร บอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะด้วยความที่เธอนั้นสามารถรายงานข่าวออกมาได้อย่างน่าสนใจ จนทำให้เธอนั้นได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนาฏราช สาขาผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมมาแล้วนั่นเอง 5. อดีตนางเอกเจ้าน้ำตา ดร.หมวยอลิสา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเจ้าบทบาทที่ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกาศข่าวแบบเต็มตัว ได้ถูกใจคอข่าวเป็นอย่างมากเลยทีเดียว 6. อดีตนักแสดงสาวคุณมิ้วเขมสรและนี่คืออีกหนึ่งดาราสาวที่เปลี่ยนภาพลักษณ์จากนักแสดงวัยรุ่นสู่การเป็นผู้ประกาศข่าวแบบเต็มตัวกับทางช่องไทยรัฐนิวโชว์ที่ครองใจคอข่าวในยุคนี้ได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ 7. นักร้องหนุ่มแคนอติรุธจากนักร้องเวทีประกวดเดอะสตาร์ 8 สู่การเป็นผู้ประกาศข่าวที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคน ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของพิธีกร ผู้ประกาศข่าว หรือแม้แต่บทบาทดีเจ หนุ่มคนนี้ก็สามารถทำออกมาได้ดีทุกบทบาทเลยจริงๆครับ 8. อดีตนักแสดงสาวคุณกวางอรการ จากดาราสาวกลายเป็นผู้ประกาศข่าวมือฉมังที่ใครๆก็ต้องนึกถึงเธอเป็นอันดับแรกๆ เพราะด้วยความสามารถที่หลากหลายของเธอ จึงส่งผลให้เธอนั้นยืนหยัดอยู่ในวงการนี้ได้อย่างเนิ่นนาน ปิดท้ายกันที่อดีตนักแสดงหนุ่มคุณอ๊อฟอัครพลที่ได้ผันตัวเองไปเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง 8 และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนาฏราชสาขาผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ